ทีนี้หลังจากที่เราได้เรียนรู้การตั้งค่าพื้นฐานกันแล้ว คราวนี้เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตั้งค่าอย่างละเอียดกันนะครับ ก็เลือกที่บันไดแล้วกด Ctrl T หรือเอาเมาส์มาคลิกที่ไอคอนตรงนี้ก็ได้นะ เพื่อทำการตั้งค่า เริ่มแรกเมื่อเปิดเข้ามาเนี่ย ผมก็บอกว่าเราอาจจะงงสักนิดนึงนะ เนื่องจากมันมีการตั้งค่าที่เยอะแยะมากมาย ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ผมก็จะบอกวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆ ให้เป็นแนวทางเพื่อเราจะได้สร้างบันไดได้ก่อนนะ ในส่วนตรงหัวข้อ Rule and Standard เนี่ย บางทีเปิดโปรแกรมมามันอาจจะมีติ๊กถูกอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องตั้งค่าจริงๆนะมันมีแค่หัวข้อ Riser Height แค่นี้แหละครับ อันอื่นๆเราเอาติ๊กถูกออกให้หมดได้เลยนะ เหลือแค่หัวข้อ Riser Height เท่านั้นนะครับ ตรงนี้เราจะเอาไว้กำหนดว่าลูกตั้งของเรานั้นจะให้สูงตั้งแต่กี่เซนถึงกี่เซน โดยผมกำหนดว่าลูกตั้งของบันไดที่ผมกำลังสร้างอยู่นี้ มีความสูงระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร อันอื่นๆก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรอีกแล้ว ตรงส่วนนี้เราจะเอาติ๊กออกก็ได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหาอะไร จากนั้นก็มาที่หัวข้อ Geometry and Positioning ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับที่เราได้ตั้งค่าไปในวิดีโอก่อน โดยตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดว่าบันไดของเราอยู่ชั้นไหน และส่วน top เนี่ยให้เชื่อมกับชั้นที่เท่าไหร่ ก็คือตรงกันกับตรงส่วนนี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดว่าบันไดของเรามีความกว้างเท่าไหร่ ซึ่งก็จะตรงกันกับช่องนี้นะ ก็คือ หนึ่ง เมตร ตรงนี้ก็คือกำหนดส่วนปลายกับส่วน top ของบันไดนะ ซึ่งจะตรงกันกับที่เราได้ตั้งค่าไปแล้วในจุดๆนี้ กล่าวโดยสรุปก็คือไอคอนต่างๆเนี่ยมันก็จะตรงกันกับที่เราได้ตั้งค่าในตอนก่อนไปเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ตรงที่เราจะตั้งค่ากันจริงๆ ในส่วนตรงนี้นั้นมีเพียงแค่ตรงนี้ครับว่าเราจะให้ลูกนอนของเรากว้างเท่าไหร่ เราก็คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ Fix Going Depth มันจะเป็นการกำหนดขนาดลูกนอนที่ตายตัวนะครับ เช่นสมมุติผมกำหนดลูกนอนกว้าง สามสิบ เซนผมก็กำหนดค่าไปได้เลย และตรงนี้ก็จะเอาไว้กำหนดว่าเราต้องการให้บันไดของเรานั้นมีจำนวนกี่ขั้น ก็เหมือนกับที่เราตั้งค่าตรงนี้ไปนี่แหละ อันเดียวกันครับ เช่นสมมติผมกำหนด สิบแปด ขั้น ส่วนตรงนี้นั้นถ้าเราคลิกไปแล้วเราก็จะสามารถกำหนดได้อีกว่าลูกตั้งของเรานั้นจะให้เอียงกี่องศานะ ซึ่งบันไดทั่วไปนะก็จะตั้งฉาก เก้าสิบ องศา ฉะนั้นเราก็เลือกอันนี้แหละ โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ เรามาดูผลลัพธ์กันกดโอเคได้เลย เราก็คลิกที่บันไดอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นไปตามที่เราได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้บันไดถ้ามันไม่พอดีกันกับพื้นอะไรเนี่ย เราก็ค่อยปรับกันอีกทีนึงนะ ไม่ว่าเราจะใช้วิธีปรับโดยการขยับบันไดหรือขยับพื้นก็แล้วแต่แล้วกัน ผมก็ใช้วิธีการขยับพื้นกับคานเอานะครับ ให้บันไดมันเชื่อมต่อแบบนี้ คราวนี้เราก็จะมาตั้งค่าในส่วนถัดไปคือหัวข้อ Structure นะ ก็คลิกบันไดกด Ctrl T ส่วนถัดมาที่เราจะตั้งค่าก็คือหัวข้อ Structure ตรงนี้นะ คลิกได้เลย เริ่มแรกก็จะให้กำหนดรูปแบบก่อนว่าบันไดเราจะให้เป็นรูปแบบไหน ก็ไปลองเล่นดูนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกรูปแบบ basic ก่อน ตรงส่วน Flight Structure ก็คือจะกำหนดรูปแบบของลูกตั้งลูกนอนเนาะ รูปแบบ basic ไปนะ Landing ก็คือกำหนดตรงส่วนชานพักก็รูปแบบ basic เช่นเดียวกัน แล้วเราก็มาตั้งค่าในส่วนย่อยถัดไปนะ ก็คือ Flight หรือลูกตั้งลูกนอน ทีนี้เราก็มาตั้งรูปแบบของขั้นบันไดนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ หนึ่ง ก็จะเป็นรูปแบบ basic ทั่วไป รูปแบบที่ สอง ก็จะตรงตามลักษณะรูปไอคอนแหละครับ เป็นขั้นบันไดลักษณะนี้นะครับ รูปแบบที่ สาม ก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถกำหนดตัวหัวท้ายบันไดได้ว่าให้กว้างเท่าไหร่ รูปแบบที่ สี่ ก็คือจะเป็นอะไรลักษณะนี้นะครับ เป็นทึบตันมา ดู preview ด้านข้างก็ได้ ผมก็เลือกรูปแบบ basic อันแรกแล้วกัน เราก็จะมากำหนดกันว่าบันไดของเรานั้นมีความหนาเท่าไหร่นะ ผมก็กำหนดหนาสัก สิบสาม เซนแล้วกัน แล้วก็มากำหนดที่หัวข้อชานพักได้เช่นเดียวกัน กำหนดให้หนา สิบสาม เซนด้วยเช่นเดียวกันนะ กดโอเค นี่ครับ มันก็จะปรับการตั้งค่าตามที่เราได้เซตไว้ แล้วเราก็มาขยับพื้นกับคานให้ได้ตามรูปแบบบันไดที่เปลี่ยนไปนะ ตอนนี้ผมก็ขยับเรียบร้อยแล้วนะครับ มาแนบสนิทกันแล้ว แล้วถ้าเรามาซูมดูในรายละเอียดเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในส่วนระหว่างชิ้นส่วนของโครงสร้างบันไดกับส่วนที่เป็น finishing บันได ลูกตั้งลูกนอนเนี่ยมันจะมีแกปอากาศเป็นช่องว่างอย่างนี้อยู่ เราจะมาจัดการตรงนี้ให้มันแนบสนิทกับส่วนของโครงสร้างก่อนนะ ตรงส่วนที่จะจัดการตรงนี้นั้นมันอยู่ในหัวข้อ finishing เมื่อเราคลิกที่หัวข้อใหญ่ finishing ตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้เราเลือกอีกว่าเราจะให้มี finishing ตรงไหนบ้าง ตรงนี้ก็คือให้มีเฉพาะลูกนอนดู preview ประกอบไปด้วยนะ ตรงนี้ก็คือให้มีเฉพาะลูกตั้ง ส่วนอันสุดท้ายก็คือให้มีทั้งลูกตั้งและก็ลูกนอน แล้วเราก็มาตั้งค่าหัวข้อย่อย tread ก็คือลูกนอน ตรงช่องนี้จะเอาไว้กำหนดว่าลูกนอนของเรานั้นมีความหนาเท่าไหร่ และตรงนี้จะเอาไว้กำหนดว่าลูกนอนของเรานั้นจะมีส่วนที่เป็นจมูกบันไดยืดออกมาเป็นระยะเท่าไหร่นะ ในที่นี้กำหนดคือ หนึ่งจุดห้า เซน ส่วนตรงที่เป็นแกปอากาศที่เราเห็นก็คือตรงนี้แหละครับ ปัจจุบันก็คือ หนึ่ง เซน เรากำหนดเป็นศูนย์เลยนะ และหัวข้อ riser ก็คือกำหนดขนาดลูกตั้งนะครับ ก็จะมีให้กำหนดอยู่ สอง ค่า อันบนก็คือ riser thickness หรือความหนาของลูกตั้ง ปัจจุบันคือ หนึ่ง เซน ส่วนอันข้างล่างเนี่ยก็คือตรงที่เป็นแกปอากาศแหละครับ เรากำหนดเป็นศูนย์ กดโอเคได้เลยนะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือส่วนที่เป็นชิ้นส่วนของโครงสร้างเนี่ยก็จะแนบสนิทกับชิ้นส่วนที่เป็น finishing ลูกตั้งลูกนอนแล้วนะ แต่ถ้าสังเกตให้ดีส่วนปลายบันไดเนี่ยยังมีแกปอากาศอยู่ และถ้าซูมมาดูด้านบนของบันไดเนี่ยมันก็ยังมีแกปอากาศอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้เราก็จะมาจัดการเพิ่มเติมกันนะครับ กลับมาที่แปลนแล้วสร้างรูปตัดตัดผ่านบันไดที่เราจะจัดการนะ คลิกรูปตัด คลิกขวา Open ได้เลย ก็ให้ซูมไปที่ตำแหน่งที่เป็น gap อากาศนะ ก็คือข้างล่างกับข้างบนนะ ผมเริ่มจากข้างล่างก่อน ผมก็วัดระยะว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ยมันห่างเท่าไหร่นะ ก็ใช้คำสั่ง dimension วัดเลย หนึ่ง สอง เป็นระยะ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เมตร หรือ สองจุดห้า เซนนะ และส่วนด้านบนเราก็วัดเช่นเดียวกัน เป็นระยะ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า เมตร หรือ สองจุดห้า เซนเช่นเดียวกัน เราก็จะมาจัดการทั้งส่วนปลายบันไดกับส่วน top ของบันไดนะ คลิกที่บันไดกด Ctrl T มาที่หัวข้อ Structure แล้วเลือกหัวข้อ Flight มาที่หัวข้อ Support Connection นะ ถ้าปิดอยู่ก็ให้เปิดนะครับ เริ่มจากส่วนปลายบันไดเนี่ย เราก็เลือกตรงส่วนที่เป็นปลายบันไดนะ ก็คือตรงนี้ แล้วคลิกเลือกตรงนี้ก่อนเลือกลักษณะนี้นะ เราวัดได้ สองจุดห้า เซนติเมตร เราก็ตั้งค่าช่องนี้ สองจุดห้า เซนติเมตร และส่วนบนก็เช่นเดียวกัน เราวัดได้ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตั้งค่าไปนะ สองจุดห้า เซน กดโอเคได้เลย มาลองซูมดูผลลัพธ์กัน ตอนนี้ปลายบันไดส่วนล่างมันก็แนบสนิทกับตรงส่วนที่เป็นรูปตั้ง finishing แล้วนะ เรามาลองดูตรงส่วนด้านบนของบันไดกันบ้าง ตรงส่วนด้านบนของปลายบันไดก็เช่นเดียวกัน มันก็แนบสนิทกันเรียบร้อยแล้วนะ จากแต่เดิมที่มันเป็น gap โครงสร้าง มาดูในส่วน สาม ดี เช่นเดียวกันครับ ส่วนด้านบนตอนนี้มันก็ไม่มี gap โครงสร้างแล้วนะ ที่ปลายบันไดส่วนล่างก็เช่นเดียวกัน แต่เดิมมี gap อากาศของปลายบันไดส่วนล่างเนี่ย ตอนนี้ก็หายไปแล้ว กลับมาที่รูปตัดของเราอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ถ้าผมต้องการตั้งค่าสีเส้นการแสดงผลในรูปตัดเนี่ย ให้เส้นขอบของโครงสร้างเป็นสีชมพูเหมือนกับพื้นหรือคานเนี่ย ผมก็ตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน ตรงส่วนตั้งค่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ Monolithic หัวข้อที่สองนี้ ก็จะมีให้เราตั้งค่านั่นแหละ Cut Surface ก็คือแนวตัดเนี้ยเราจะให้เป็นเบอร์ปากกาสีอะไร ผมก็เลือกไปเป็นสีชมพูเบอร์ เก้าสิบห้า และตรงส่วนชานพักก็เช่นเดียวกัน เรามาที่หัวข้อที่สอง Monolithic เนี่ย แล้วก็เลือกเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะ นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการตั้งค่าก็คือ ตรงส่วนแนวตัดบันไดเนี้ยก็จะกลายเป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้วัสดุในส่วนของโครงสร้างบันไดปัจจุบันเป็นแบบนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็ทำได้เช่นเดียวกัน การตั้งค่าวัสดุในส่วนของโครงสร้างบันไดเนี้ยก็เช่นเดิมนะครับ เราก็เลือกเอาว่าจะตั้งค่าในส่วนของขั้นบันไดหรือชานพักนะ สมมติว่าผมตั้งค่าขั้นบันได ผมต้องการเปลี่ยนให้เป็นวัสดุ Reinforced Concrete Structural หรือ คอนกรีตโครงสร้าง ผมก็ทำการเปลี่ยนไป และผมทำเช่นเดียวกันนี้ในส่วนของชานพักเช่นเดียวกันนะ เป็น Reinforced Concrete Structural ตอนนี้ชิ้นส่วนที่เป็นส่วนของโครงสร้างบันไดเนี้ยก็จะเปลี่ยนวัสดุเป็น Reinforced Concrete Structural ให้เราเรียบร้อยแล้วครับ ก็สำหรับหลักๆการตั้งค่าบันไดเนี่ยก็น่าจะมีอยู่เพียงเท่านี้แหละครับ แต่มันก็ยังมีการตั้งค่าที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ในหัวข้อ finishing เนี่ยในหัวข้อ Tread and Riser เนี่ยเราก็ยังสามารถตั้งค่าได้อีกว่าลูกตั้งกับลูกนอนของเราเนี่ยอยากจะให้มีลักษณะเป็นแบบไหนนะ เช่นผมเลือกลูกนอนนะ เราสามารถเลือกได้ว่าลูกนอนของเราตรงส่วนปลายที่เป็นจมูกบันไดเนี่ยอยากให้เป็นลักษณะไหนนะ เราก็เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ และยังมีให้เลือกเพิ่มเติมตรงนี้อีก ซึ่งมันเยอะแยะมากมายเลย ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆไปลองเล่นดูนะ และไม่เพียงแค่จมูกบันไดเท่านั้น ถ้าเราคลิกลูกศรชี้ไปอีกเนี่ย มันก็ยังมีการตั้งค่าที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกว่าวัสดุ finishing ของเราจะให้เป็นวัสดุอะไรนะ ก็ลองไปเลือกดูนะ